ท่านก็ยังบอกว่าท่านยังไม่ได้รับฮิดายะห์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ศาสตราจารย์ทางด้านภาษาอาหรับและเขียนหนังสือภาษาอาหรับเยอะแยะมากมายท่านก็ยังบอกว่าท่านยังไม่ได้รับฮิดายะห์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและพวกเราล่ะครับถึงแม้มีความรู้น้อยนิดแต่เราก็ยังมีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในหัวใจมีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในหัวใจ ผมอยากจะบอกว่า ไม่มีบุคคลใดที่อัลลอฮฺจะทดสอบไปมากกว่ามุฮัมมัดแล้วในโลกนี้ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวครับในวันนี้ถ้าเกิดว่าเราโดนพายุโหมกระหน่ำเรื่องอะไรก็แล้วแต่เรื่องทางสังคมเรื่องทางการเมืองเรื่องทางการศึกษาไม่มีใครที่จะถูกทดสอบมากไปกว่านบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วนบีได้กรุณาแบกปัญหาให้กับเราแล้ววันนี้ไม่มีใครเจอปัญหามากกว่าท่านหรอกแต่ในขณะเดียวกัน บุคคลผู้นี้ครับที่ประเสริฐมากๆไม่มีชื่อใดที่เป็นชื่อของมนุษย์ที่ถูกกล่าวอ้างทุกๆวินาทีไม่มีการหยุดยั้งเลยไม่มีการหยุดเลย อัลลอฮุอักบัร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 เมื่อมีการกล่าวเสียงอาซานขึ้นมาณวินาทีนี้ พื้นที่ที่นี่กล่าวเสียงอาซานขึ้นมา แล้วหลังจากนั้น1วินาทีพื้นที่อีกพื้นที่หนึ่งก็เข้าวักตูก็จะกล่าวเสียงอาซานต่อไปเมื่อพื้นที่นี้หยุดอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์อีกพื้นที่หนึ่ง1วินาทีต่อมาก็อัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์อีก1วินาทีอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์ไม่มีการหยุดนิ่งตั้งแต่มีการประกาศเสียงอาซานครั้งแรกจนถึงปัจจุบัน นี่คือบุคคลที่ประเสริฐที่สุดเพราะฉะนั้นไม่มีทางที่อิสลามจะถูกทำลายล้างหมดไปจากโลกนี้เพราะชื่อของอัลลอฮ์ถูกกึกก้องตลอดเวลา24ชั่วโมงไม่เคยหยุดนิ่งชื่อของมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งเป็นตัวแทนตัวอย่างของพวกเราไม่เคยมีการหยุดนิ่งในการกล่าวอ้างชื่อท่านเพราะฉะนั้น มันคงเพียงพอสำหรับเราถ้าหากว่าต้องการที่จะหาโมเดลชีวิตว่าควรจะเป็นใคร ถ้าหากว่าต้องการหาโมเดลชีวิตว่าจะเป็นใครคงไม่ต้องถามว่าเป็นใครเพราะเรามีคำตอบชัดเจนว่าคือมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ถามว่าในวันนี้นั้นสิ่งที่ท่านนบีได้ปฏิบัติตัวเป็นตัวอย่างตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งเข้านอนใหม่นั้นเราสามารถที่จะดึงมาใช้ในชีวิตของเราสักกี่เปอร์เซ็นต์ในสุนนะของท่านนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะเชิญชวนพวกเราทุกคนให้เริ่มต้นคิดที่จะทำงานได้ว่าเพราะเราเป็นคนที่ขี้เหนียวที่สุดในโลก มาเลมุสลิม ชาวมุสลิมที่มีเชื้อสายมาลายูเนี่ยเป็นคนที่ขี้เหนียวที่สุดในโลก ในเรื่องของการดะวะห์ คนอาหรับเพียงไม่กี่คนนำอิสลามเดินทางมาจากโลกอาหรับมาให้เรา ถามว่ามีคนกี่คนที่กลายเป็นมุสลิมกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์โดยฝีมือของชาวมุสลิมที่มีเชื้อสายมาลายู เราภูมิใจกับมันมากเรามีปอเนาะ400-600 แห่งแต่มีใครกี่คนที่เดินทางเข้ามาหาปอเนาะเดินทางเข้ามาหาเราและบอกว่าฉันอยากเป็นมุสลิมเหมือนกับพี่น้องล้านกว่าคนในภาคใต้3จังหวัด เรามีเพื่อนอีก76จังหวัด70กว่าจังหวัด เรามีคนที่ทำงานแต่ว่าเพียงพอหรือยังถ้าเราบอกว่าอิสลามมาที่นี่200-300 ปี700 ปี800 ปีนั่นคือความอับอายของเรา จนถึงวันนี้เราไม่สามารถที่จะมีแม้กระทั่ง department ภาษา กิซิมอัลกุรอาน เรายังไม่มีคน มากพอที่จะเปิดสาขาวิชาอัลกุรอานได้ เพียงแค่เงื่อนไขจะต้องมีคนจบปริญญาโทด้านภาษาด้านอัลกุรอานมา3 คน 5 คนและเจอเปิดภาควิชาอัลกุรอานเนี่ยยังไม่สามารถเปิดได้เพราะไม่มีคน อิสลามเดินทางมาที่นี่กี่ร้อยปีแล้วครับ คนจบปริญญาโทด้านอัลกุรอาน5 คนยังไม่มีจนกระทั่งไม่สามารถที่จะเปิดสาขาวิชาอัลกุรอานได้ปัจจุบันจะเป็นศูนย์อัลกุรอาน ไม่สามารถรับนักศึกษาปริญญาตรีอัลกุรอานได้ ดร.ฮาลิมกำลังแบกปัญหาหนักอยู่เพราะไม่มีคน เหล่านี้เป็นต้น เราไม่สามารถที่จะมีคนที่จบปริญญาเอกด้านอัลกุรอานโดยตรงผมไม่ได้หมายความว่า เป็นมุสลิมที่ดีต้องจบปริญญาเอกนะฮะเป็นมุสลิมที่ดีต้องมีปริญญาโทผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นแต่ถ้าเกิดว่าเงื่อนไขเมื่อเรามีมหาวิทยาลัยแล้วเนี่ยเราอยากจะเปิดสาขาที่ถือว่าเป็นสาขาหลักเป็นสาขาฐานเป็นสาขา ตอม่อเนี่ยคืออัลกุรอาน จนถึงวันนี้เนี่ยมีมุสลิมจบปริญญาเอกมากมายในประเทศไทย แต่ไม่มีแม้แต่คนเดียวที่จบทางด้านอัลกุรอานโดยตรงจนกระทั่งเป็นหัวหน้าภาควิชาอัลกุรอานได้ในประเทศไทยความภูมิใจที่เรามีปอเนาะเสีย600แห่งกับความภูมิใจตรงนี้ใครจะแบกกันล่ะครับ เราหลับกันมานานแล้วเพราะฉะนั้นผมอยากจะฝากเลยครับพ่อแม่พี่น้องที่อาจจะมีลูกมีหลานเนี่ยถ้าวันนี้เรามีมหาวิทยาลัยที่มีชื่อมหาวิทยาลัยอิสลามเรายังไม่ส่งลูกมาเรียนเราตอบอัลเลาะห์เองกันแล้วกัน ตอบอัลเลาะห์เองกันแล้วกันว่าทำไมยังไม่ส่งลูกมาเรียนและตัวอย่างที่ผมอยากจะบอกให้ชัดเจนก็คือมีนักศึกษาผมคนหนึ่งไม่สามารถจ่ายค่าเทอมได้ แล้วก็มาขอผ่อนผันหรือขอที่จะไม่จ่ายค่าเทอมเทอมนี้ผมถามว่ามีพี่น้องกี่คนบอกมี3 คนคนหนึ่งเรียนอยู่ที่มหาลัยแห่งหนึ่ง ในจังหวัดปัตตานีคนหนึ่งอยู่ในที่มหาลัยแห่งหนึ่งจังหวัดยะลาผมถามว่าแล้วพี่ของคุณจ่ายค่าเทอมไหมเขาบอกว่าจ่ายเพราะถ้าไม่จ่ายแล้วสอบไม่ได้ ถ้าไม่จ่ายมหาลัยไม่ยอมให้พี่ของเขาเข้าสอบแล้วคุณเรียนที่นี่ทำไมคุณไม่จ่ายอ๋อเราเป็นพี่น้องกันช่วยเหลือกันได้ พี่น้องลองคิดดูสิครับเพราะฉะนั้นผมอยากจะฝากว่าถ้าหากว่าท่านมีลูกหลานที่เก่งๆถ้าหากว่าท่านมีลูกหลานที่สามารถที่จะเป็น สิ่งที่ประชาชาติสามารถที่จะโหย สามารถที่จะ ฝากชีวิตเขาได้เนี่ยขอฝากมาที่นี่ แต่ถ้าเกิดว่าท่านคิดว่าเขาสามารถที่จะไปที่อื่นขวนขวายหาความรู้แล้ววันหนึ่งข้างหน้ากลับมาที่นี่มาในสาขาวิชาที่เราจำเป็นต้องเปิด เรามีศูนย์ฮาลาลอยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยถามว่าถ้าเกิดว่าต่อไปในอนาคตไม่มีดร.วินัยดะฮลันเนี่ยศูนย์นี้ใครจะดูแล ตราบใดที่มันไม่ได้อยู่ใน การดูแลของมหาวิทยาลัยนี้หรือของมุสลิมเนี่ยผมคิดว่ายังเป็นวาญิบสำหรับเราที่ต้องสร้างคนขึ้นมา และอาจารย์ซอแลก็ประกาศมา3 ปีแล้วครับที่จะเปิดสาขาวิชาวิทยาศาสตร์การทหารจะหาคนที่จบปริญญาโท ทางวิทยาศาสตร์การทหารและพร้อมเป็นอาจารย์ยังไม่มีถึงวันนี้ครับ มีความฝันจะเปิดไบโอเทคโนโลยีชีวภาพ เพื่อที่จะต่อยอดจาก วิทยาศาสตร์การอาหาร วิทยาศาสตร์การอาหารใช้งบประมาณประมาณ30กว่าล้านเมื่อ3ปีที่แล้วในการซื้อห้องแลบหรืออุปกรณ์ในห้องแลบเทคโนโลยีชีวภาพใช้งบประมาณประมาณ50กว่าล้านในการที่จะซื้ออุปกรณ์ต่างๆถามว่าเงินหาได้ไหมเงินคงมาหาได้ไม่ยากมากกว่าบุคลากรที่มีคุณภาพที่จะมาที่นี่ ทำไมประชากรมุสลิมในวันนี้จึงไม่มีการวางแผนแม้กระทั่งที่จะเดินหน้าไปข้างหน้าแล้วมันกลายเหมือนกับว่ามหาวิทยาลัยแห่งนี้ก็เกิดขึ้นมาโดยอุบัติเหตุท่ามกลางประชาชนท่ามกลางประชาชาติที่ตื่นขึ้นมาแล้วรู้ว่าตัวเองกำลังอยู่ในภาวะที่ ประสบอุบัติเหตุ อยากจะเชิญชวนทุกคนว่าในวันนี้ถ้าเราต้องการที่จะเดินหน้าต่อไปขอให้ทุกคนทำเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วท้ายที่สุดเนี่ยขอให้หวังผลเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หลายๆคนเคยเห็นภาพชัดเจนว่า ท่ามกลางพายุโหมกระหน่ำนะครับเราเหมือนกับจะไม่มีความหวังอีกต่อไปว่าต้นไม้บางต้นมันจะอยู่ต่อไปได้หรือไม่แต่หลังจากที่ต้นไม้ที่มันสามารถอยู่ได้หลังจากที่มีพายุโหมกระหน่ำนั่นแหละครับต้นนั้นแหละครับคือต้นที่ เป็นต้นที่แน่จริงๆและผมมั่นใจเหลือเกินว่าเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทดสอบพวกเรา อัลลอฮ์ก็คงจะให้รางวัลหลังจากที่เราผ่านการทดสอบ และหวังเหลือเกินว่าพวกเราทุกคนก็คงจะเป็นผู้ที่ผ่านการทดสอบอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับก็นะ เสร็จสิ้นกระบวนการทั้งหมดที่ท่าน ผู้ทรงคุณวุฒิสองท่านนั้นได้นำเสนอพวกเรานะครับ ฉะนั้นกระบวนการต่อไปก็เป็นเรื่องของ เปิดประเด็นคำถามนะ
ผมจะให้ดูภาพบาลีด้วย
ในขณะที่เรากำลังจะถามนะท่าน ดร.สุกรีจะนำเสนอภาพนะ อยู่กับ
ก็ขอให้ดูภาพนิดนึงนะครับว่า ถ้าหากว่าอิสลามเดินทางมาไม่ถึงที่เราเนี่ย นี่คือนาซีบของพวกเรา คนเหล่านี้คือฮินดูนะครับ และอยู่ในวัดที่เรียกว่าปูรา หน้าตาไม่ได้ต่างจากเราเลย การแต่งกายถ้าดูไปแล้วเนี่ยก็ ผมคิดว่า บดิงอยู่กับผมที่นี่ด้วยเนี่ยช่วงที่เราประท้วงฮิญาบที่วคอยะลาตอนนั้นจนกระทั่งผมถูกไล่ออก นะครับเราคิดว่าในยุคประมาณสัก10 ปีก่อนหน้านั้นเนี่ยสังคมมุสลิมก็ยังแต่งกายอย่างนี้อยู่โดยเฉพาะเข้าไปในหมู่บ้านนะครับ นี่คือ คนที่ อยู่ในประเทศอินโดนีเซียเป็นชาวฮินดูแต่เป็นคนที่ไม่มีความแตกต่างจากเรามากมายนี่คือวัดของเขาผมจะไปเลยนะครับเห็นชัดไหมครับ การแต่งกายมันก็ไม่ได้ต่างจาก คนที่อยู่แถวๆบ้านเราก่อนที่ วันนี้จะมีฮิญาบที่ท่านเชคบอกว่านี่คือการฟื้นฟูขึ้นมาการที่ เราฟื้นฟูเรื่องฮิญาบเนี่ยถือว่าเป็นสัญลักษณ์นะครับอย่างหนึ่ง ผมจะให้ดูนี่คือในวัดนะครับ ความเชื่อทั้งหลาย ที่ทุกที่ทุกทาง แยกต่างๆจะต้องมีพระเจ้าเฝ้าดูแลอยู่วงเวียนก็ต้องมีพระเจ้าเฝ้าดูแลอยู่ที่หาดทรายก็มีพระเจ้าดูแลอยู่เนี่ยในวันนี้นะครับถามว่าสังคมมุสลิมในสามจังหวัดของเราเนี่ยหรือในประเทศไทยได้ปลอดรอดพ้นจากความเชื่อหรือยัง ถ้าตอบว่าตอบพ้นแล้วผมจะขอยกตัวอย่างว่า ในกรณีที่เพื่อนผมคนหนึ่งจะไปแต่งงาน แล้วเผอิญว่ามีพี่ของจิ้งจกเดินข้าม พี่จิ้งจกตัวใหญ่กว่าตุ๊กแกครับ ที่คนทางอีสานเขาเรียกว่าตัวเงินตัวทองอ่ะ เยวะนะฮะ เดินข้ามจากซ้ายไปขวาเนี่ย คนที่ดูแลขบวนเนี่ยเฒ่าแก่เนี่ยบอกว่าต้องหยุดก่อนต้องแก้เคล็ดก่อน สังคมมุสลิมในยุคที่ศาสนาฮินดูไม่มีแล้วเนี่ยยังมีปัญหาเหล่านี้อยู่ถามว่า ถ้าหากว่าอิสลามไม่มาที่นี่เราจะหนักขนาดไหนเนี่ยครับ คนเหล่านี้ผู้ชายเหล่านี้เป็นชาวฮินดูนะครับแล้วก็ ถ้าท่านดูนะฮะดูหน้าตาท่าทางเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างจาก ชาวบ้านแถวบ้านเราเลยนุ่งผ้าสรง สารบัญที่เขาใส่เนี่ยมันก็ดูคล้ายๆกับเรานะครับแต่ไม่ใช่สารบัญแบบเราเป็นสารบัญตามพิธีกรรมของเขา ดูคนนี้เคราเนี่ยยาวกว่าผมนะครับ ถ้าเป็นมุสลิมได้เป็นมุสลิมดีกว่าผม นี่คือภาพที่ผมอยากจะ ให้พวกเรามีความรู้สึกว่าถ้าเราไม่ดูถูกตัวเอง แล้วเรามีความรู้สึกว่าเราคือคนที่จำเป็นที่ต้องเอาอิสลามเนี่ยไปให้คนอื่นด้วยเนี่ยเราก็จะกลายเป็นคนที่ไม่ขี้เหนียวนะครับอย่างที่ผมเรียนตอนต้น
เอาละนะครับก็นะฮะ ผมจะ เปิดให้พวกเรานั้นได้ถามนะในสิ่งที่ท่าน ผู้ทรงคุณวุฒิสองท่านนั้นได้นำเสนอนะครับ เชิญครับมีเวลาอีก ประมาณไม่เกินเที่ยงนะ เชิญครับ ส่วนมุสลิมนะถ้าเกิดไม่สะดวกก็เขียนมาได้นะให้ทางพิธีกรนั้นได้ อ่านนะครับถ้ามุสลิมีนท่านใดที่จะถามก็สามารถที่จะ ใช้ไมค์ถามได้เลยครับ
ใครมีปัญหาข้อข้องใจใดๆนะครับ อย่างที่ท่านอาจารย์อับดุลกะรีมได้บอกไปแล้วทางด้านมุสลิมะห์นะครับให้ เขียนแล้วก็เราจะมีทางเราจะมีเจ้าหน้าที่นะครับฝ่ายกิจกรรม
ฮะดังเลยไหม ครับขออนุญาตครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ ครับผมนายมะเออิสมาเอ จากเทศบาลนครยะลาครับ ก็ปัจจุบันก็อดีตไม่ต้องบอกนะครับมันเยอะบอกปัจจุบันนะครับ ประธานชุมชนมุสลิมสัมพันธ์ แล้วก็ประธานศูนย์ยุติธรรมชุมชนมุสลิมสัมพันธ์ เทศบาลนครยะลานะครับ ผมก็ไม่ใช่ว่าจะถามนะครับ ผมจากประสบการณ์ก็ เคยเกี่ยวข้องกับผู้แทนหลายคน เคยเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นหลายสมัย ก็รู้ว่าปัญหาของสังคมมุสลิมนั้นคือ ปัญหาความแตกแยกนะครับ ไม่มีทางที่จะทำอะไรก็ได้ถ้าเราขาดความสามัคคี ดังนั้น ผมก็เสนอแนะว่าขออนุญาตท่านผู้รู้นะครับว่า ถูกหรือไม่ถูกก็ช่วยแก้ไขด้วยนะ ผมมีข้อเสนอแนะว่า แม้แต่รู้หนึ่ง อายะหนึ่งหะดีษก็ต้องเผยแพร่ ดังนั้นผมก็รู้ไม่มากนะครับรู้เพียงแต่หนึ่งอายะหนึ่งหะดีษแต่ปฏิบัติจริงๆนะครับ อายะที่ผมจะเสนอแนะให้พวกเราทั้งหลายในประชุมนี้ ช่วยกันเผยแพร่แล้วก็ปฏิบัติจริงนะครับคือบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อินนามัลมุมินูนะอิควะห์ เรา มุสลิมนั้นเป็นพี่น้องกันต้องเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน ขอให้ปฏิบัติจริงๆอายะนี้ก่อนครับก่อนที่จะไปอายะอื่นเพราะว่ามาเป็นสิ่งที่สำคัญมาก แล้วเราจะรู้ได้ไงว่า เราจะถือหลักยังไงว่าเราเป็นมุสลิมหรือไม่มุสลิม เราถือหลักที่ว่าหะดีษหนึ่งว่าบุญญาอิสลามุอัลลาคอมชิน ชะฮาดะติอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์วะอิกอมิสศอลาวะอิตาอิซะกาตวะฮัจญัลบัยวะซอมิรอมฎอน เราต้องถือหลักนี้ก่อนว่ามุสลิมนั้นต้องปฏิบัติ หลักศาสนาห้าอย่าง ถ้าเราปฏิบัติแล้ว เราก็ต้องมาดู วิถีชีวิตหรือว่าแนวทางของศาสดาศ็อลลัลลอฮ์ คือแนวทางที่ว่ามีหะดีษหนึ่งบอกว่า อับดอลุลมุมินีอะห์ซันฮุมคุลุกอ สุดยอดของมุสลิมนั้นคือคนที่มีความเมตตากรุณาและจิตใจอันประเสริฐ แล้วศาสดามุฮัมมัดก็เคยปฏิบัติมาแล้วว่าครั้งหนึ่งศาสดานอนหลับอยู่ใต้ต้นไม้แล้วเอาดาบมาฟาดที่ตัวท่าน และประเอิญท่านหลับไป แล้วมีคนนอกศาสนาซึ่งเป็นศัตรูกับท่าน มาเอาดาบของท่านไป แล้วเงื้อดาบเพื่อจะฟันท่าน แต่โชคดีนะครับที่ว่าหนุ่มคนนั้นเป็นนักเลงมากันไม่ฟันตอนที่นบีหลับ และฟัน แล้วเรียกนบีให้ตื่นแล้วถามว่า โอ้มุฮัมมัด วันนี้ผมจะฆ่าท่านแต่ผมให้โอกาสท่านว่าท่านจะขอให้ใครช่วย ศาสดามุฮัมมัดตอบว่าอัลลอฮฺอักบัรพอนบีบอกว่าอัลลอฮ์คนนั้นก็ดาบถือดาบอยู่ก็ตกไป และนบีมุฮัมมัดก็เอาดาบมาแทนที่นบีมุฮัมมัดจะฟันชายคนนั้นนบีมุฮัมมัดบอกว่า เอาพูดง่ายๆกันว่า กลับบ้านเถอะลูก คนนั้นก็กลับไปไปบอกหมู่ญาติของท่านทั้งหลายว่า ตามกิตติศัพท์ที่ได้ยินมาว่าศาสดามุฮัมมัดนั้นเผยแพร่ศาสนาอิสลามด้วยคมดาบ แต่วันนี้ท่านประสบด้วยตัวเองว่าไม่จริง ท่านขอแย้งคำกล่าวหานี้จริงๆแล้วศาสดามุฮัมมัดเป็นคนอันประเสริฐมีจิตใจอันดีงาม แล้วหมู่เครือญาติคนนั้นก็เข้าอิสลามหมด ดังนั้นผมมีข้อเสนอแนะว่าทุกๆอย่างที่ผมพูดในวันนี้ถ้าดีนะครับก็ให้ทุกคนปฏิบัติตามและปฏิบัติจริงๆแต่ถ้าไม่ถูกไม่ต้องก็ให้ท่านผู้รู้ช่วยแก้ไขด้วยครับขอบคุณ
คุณอิสมาแอลนะใช่ไหม ได้นำเสนอนะครับเป็นข้อเสนอแนะว่า ถึงแม้จะรู้เพียงอายะเดียวก็ขอให้ปฏิบัติจริงนะครับนี่เป็นเพียงข้อเสนอแนะนะครับยังไม่ใช่คำถามนะครับ <coughs> เชิญนะคำถาม มีไหมฝั่งมุสลิมครับ ของมุสลิมนี่จะเขียนในกระดาษนะ
ขออนุญาตนะครับกระดาษคำถามนะครับจะอยู่ในแฟ้มที่ได้รับก่อนที่จะเข้าหอประชุมนะครับ
อันนี้เป็นสักเรื่อง
กระดาษคำถามอยู่ในแฟ้มนะครับพร้อมกับปากกา
ในขณะที่รอคำถามนะครับผมจะอ่านคำถามที่นำเสนอมาบนเวทีนะครับ อยากรู้วิธีที่จะสร้างความเข้มแข็งในสังคมอิสลาม นะ อันนี้ผมขอให้เช็คได้ตอบนะ
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله คือ <coughs> ความเข้มแข็งในสังคมนี่นะครับพี่น้อง คงต้องปรับความเข้าใจว่าความเข้มแข็งนั้นคืออะไร บางคนอาจจะเข้าใจสังคมจะได้เข้มแข็งเนี่ยเราต้องมีนักการเมืองเราต้องมี สถาบันมากมายที่ทำงานด้านธุรกิจ คือคนแต่ละคนเนี่ยก็มองถึงความเข้มแข็งแม้กระทั่งความเจริญในประชาชาติอิสลามเนี่ยมุมมองกันก็ต่างกันนะครับพี่น้อง เรื่องความเจริญความเข้มแข็งเนี่ยเราก็ต้องกลับมาปรับความเข้าใจตรงนี้ให้สอดคล้องกับหลักการอัลอิสลาม คือถามว่าถ้าสังคมมุสลิม หรือประชาชาติอิสลาม ไม่มีอาวุธนิวเคลียร์
เอาถามเป็น
ไม่มีเงินตราที่สามารถสู้ ดอลลาร์หรือยูโร ถ้าประชาชาติอิสลามไม่มีศักยภาพที่จะ มีเศรษฐศาสตร์มีเศรษฐกิจหรือ มีความสามารถในการที่จะต่อสู้กับประเทศที่เจริญแล้วหรือเจริญก้าวหน้าไปแล้ว เราถือว่าเป็นประชาชาติที่ยังหลับไหลอยู่ หรือ เราจะถือว่าเป็นประชาชาติที่ยังไม่บรรลุความสำเร็จกระนั้นหรือ ไม่ใช่ครับพี่น้องนบีได้บอกไว้อย่างชัดเจนนะว่า ความสำเร็จของมุสลิมของประชาชาติอิสลามไม่ได้ขึ้นอยู่ที่วัตถุมัลฟักร อัคชาอะลัยกุมนบีไม่กลัวว่าเราเนี่ยหรือประชาอิสลามเนี่ยจะยากจน และขณะที่อุมัรอิบนุลค็อฏฏอบนอนอยู่ภายใต้ต้นไม้ และเอากองทรายนี่มาเป็นหมอนพิงที่ศีรษะ ทูตของ กษัตริย์เปอร์เซียเข้ามา ถามประชาชนว่าทำเนียบ วังของ กษัตริย์มุสลิมอยู่ที่ไหนของอามีรุลมุมินีนก็ไม่มีทำเนียบ แล้วก็อามีรุลมุมินีนกษัตริย์มุสลิมอยู่ที่ไหนก็นู่นนอนอยู่นู่น นอนอยู่ใต้ต้นไม้ ก็นั่นน่ะ กษัตริย์ผู้นำอามีรุลมุมินีนคือ หัวหน้ามุสลิมซึ่งอาณาจักรมุสลิมตอนนั้นน่ะกว้างขวางพอสมควร ไปหาท่านอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบนอนอยู่ใต้ต้นไม้ ก็บอกว่าอาดิลตะ อาดัลตะฟะอามินตะฟะนิมตะ บอกว่าท่านได้ดำรงตำแหน่งปกครองแผ่นดินด้วยความยุติธรรม ท่านจึงปลอดภัย ท่านจึงนอนหลับสบายใจนี่ก็หลับไหลนะ นี่ก็หลับไหลนะ ท่านอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบหลับโดยไม่ต้องมีทำเนียบโดยไม่ต้องมีห้องนอนของผู้นำสังคม ท่านง่วงที่ไหนก็หลับที่นั่น ไม่มีองครักษ์ ไม่มีรปภ.ไม่มีใครที่จะดูแลความปลอดภัยของท่านทำไมล่ะ ได้ดำรงตำแหน่งอย่างชอบธรรมประชาชนชอบอุมัร ไม่มีอะไรที่มันจะเกิดขึ้นในสังคมซึ่งความวุ่นวายหรือความปั่นป่วนเพราะอิสลามได้ปรากฏเป็นรูปธรรมแล้ว อิสลามที่จะปรากฏเป็นรูปธรรมนั่นคือความสำเร็จ ถึงแม้ว่าเราไม่มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาก ถึงแม้ว่าเราไม่มีเศรษฐกิจที่ จะต่อสู้กับเศรษฐกิจยักษ์ของโลก นั่นไม่ใช่เป้าหมายสำคัญเป้าหมายสำคัญของเราเพื่อบรรลุความสำเร็จของประชาอิสลามคือเราต้องฟื้นฟูอิสลามให้ปรากฏในโลกใบนี้เหมือนสมัยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และเราไม่ต้องการอุปกรณ์อะไรมากมายไม่ต้องการปัจจัยอะไรมากมายไม่ต้องการงบประมาณมากมาย ศาสนาอิสลามที่อัลลอฮ์ส่งมาให้กับพวกเราคือกุรอานและหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮ์ไม่ได้บอกว่างบประมาณต้องใช้อะไรมากมายนะ เพียงว่ากุรอานและหะดีษของท่านนบีให้ปรากฏเป็นรูปธรรมในชีวิตนั่นคือความสำเร็จของเรา จะทำอย่างไรให้สังคมเข้มแข็ง พูดถึงแต่ละสถาบันสถาบันครอบครัวจะทำยังไงให้เข้มแข็งสถาบันครอบครัว ครอบครัวถ้ามีปรากฏอิสลามอย่างเด่นชัดนั่นคือความสำเร็จ ถ้าผ่านบ้านมุสลิมได้ยินเสียงกุรอานไม่ได้ยินเสียงดนตรีนั่นคือครอบครัวที่เข้มแข็ง ถ้าได้ผ่านมัสยิดเห็นมัสยิดช่วงละหมาดซุบฮ์เต็มเหมือนวันศุกร์นั่นคือมัสยิดที่ประสบความสำเร็จชุมชนประสบความสำเร็จ